ก็ทำงานเป็นช่างรับเหมาครับ ก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับช่างไฟช่างแอร์นะครับ แล้วก็มาสอบมาตรฐานเพื่อ เพิ่มมาตรฐานในการที่จะเข้าไปงานพวก งานใหญ่งานพวกงานโรงแรมงานราชการครับการประเมินครั้งนี้ก็จะช่วยให้ช่างมีมาตรฐานในการทำงานเพิ่มยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าบางทีเขาทำในความที่จากประสบการณ์ครับ แล้วเขายังไม่มีมาตรฐานในการทำการมีมาตรฐานก็จะทำให้เพิ่มความปลอดภัยใน ในการทำงานเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็เพิ่มให้ความให้ ลูกค้าหรือว่าคนที่จ้างว่าจ้างเราเนี่ยเขามั่นใจในการทำงานครับ
อาชีพปัจจุบันก็ทำงานรับเหมานะครับ เกี่ยวกับงานโครงสร้างเหล็ก นะครับ เกี่ยวกับงานเหล็กทุกๆรูปแบบครับ งานเชื่อมเป็นงานที่มีความเสี่ยงอันตรายครับ ครับ หลังจากผ่านการประเมินรับรองความรู้ความสามารถในด้าน การเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือระดับหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ผมมีความมั่นใจ ในการทำงานมากขึ้นครับทำงานด้วยความปลอดภัย รู้จักวิธีการป้องกันที่ถูกต้อง รวมทั้งชิ้นงานที่ ผมได้ทำก็ออกมามีคุณภาพนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ โดยผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานครับ เราก็มีเครดิตเพิ่มมากขึ้นครับ สำหรับผู้ว่าจ้างเขาก็ มีความมั่นใจนะครับ ที่จะยินยอมให้เรารับงานเขามาทำครับ ตอนนี้ถือว่าใบรับรองนี้สำคัญมากครับ ก็จะทำให้เราได้รับพิจารณาครับเป็นอันดับแรกเลยครับ
บริษัทโรฮิงญาเห็นถึงความสำคัญของ License ของ License หรือว่าหนังสือรับรองความสามารถนะครับ จึงได้นำ บุคลากรครับเข้าไป สอบเพื่อประเมินความรู้ความสามารถ หลังจากผ่านการประเมินแล้วครับ บริษัทได้ได้รับผลก็คือสามารถรับงานที่ใหญ่ใหญ่ขึ้นได้ บุคลากรมีคุณภาพมี มีมาตรฐาน หลังจากผ่านกระบวนการประเมิน แล้วครับ ลูกน้องเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ การทำงาน มีมาตรฐานขึ้นครับ แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัย ก็อยากขอเชิญชวนนะครับ ผู้รับเหมาช่างไฟทุกคนนะครับ ที่ที่ทำงานประกอบด้านนี้ครับเพราะว่า ควรจะมาสอบเพื่อ เป็นผลดีต่อเราครับ เพื่อในอนาคตด้วย
พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ฉบับที่ สอง พ.ศ. ส สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศให้สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร เป็นสาขาอาชีพแรกที่ต้องดำเนินการ โดยผู้มีความรู้ความสามารถที่ผ่านการประเมิน และได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในด้านคุณภาพและความปลอดภัยในการทำงาน ลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นต่อสาธารณะ ซึ่งในขณะนี้ได้มีประกาศเพิ่มเติม ในสาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็ก ช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ ช่างเชื่อมแม็ก และช่างเชื่อมทิก กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลัก ด้านมาตรฐานฝีมือแรงงาน จึงได้เปิดโอกาสให้ผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ในสาขาดังกล่าว เข้ารับการประเมิน หากนายจ้างจ้างงานช่างไฟฟ้าที่ไม่มีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถมาทำงาน ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท และช่างไฟฟ้าที่ไม่มีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท